สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรกันมาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถูกไหมทุกคน ซึ่งเราก็จะได้เห็นความแน่นแฟ้นนะครับผมของมหามิตรสองชาตินี้มากขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและในสงครามเย็นมาจนถึงปัจจุบัน อังกฤษกับอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็อยู่ฝ่ายเดียวกันมาตลอดในแทบจะทุกๆความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้เลย แต่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสหรัฐอเมริกาได้วางแผนในการทำสงครามกับอังกฤษและชาติในเครือจักรภพทั้งหมด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวของแผนทำสงครามที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เคยร่างเอาไว้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ในการเปิดสงครามกับสหราชอาณาจักรหรือจักรวรรดิบริติชในสมัยนั้น โดยที่แผนนี้เนี่ยมีชื่อว่า War Plan Red นั่นเองนะครับ เรื่องราวของแผนการรบสีแดงจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับผมต้องย้อนกลับไปในช่วง Interwar หรือช่วงหลังจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปจนถึงก่อนเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในตอนนั้นเนี่ยบทบาทนะครับผมต่อเวทีโลกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแตกต่างจากสมัยนี้อย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายทางการต่างประเทศอำนาจทางการเมืองระดับโลกและการทหารในยุคนั้นเนี่ยกองทัพสหรัฐอเมริกานี่ยังไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นกองทัพที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกถึงแม้ว่าอเมริกาเนี่ยนะครับผมจะขึ้นชื่อในเรื่องของอำนาจการผลิตที่ก้าวนำประเทศต่างๆในยุโรปไปเยอะแต่ประสบการณ์ในการรบของกองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยแตกต่างจากประเทศในยุโรปที่เรียกได้ว่าเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาโดยที่ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในฝั่งของสัมพันธมิตรก็ตามแต่นั่นเนี่ยก็เป็นช่วงปลายของสงครามซึ่งบทบาทในการรบเนี่ยก็ไม่ได้มีมากเท่ากับประเทศในยุโรปอย่างฝรั่งเศสอังกฤษหรือรัสเซียซึ่งอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็มองต้นตอของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งว่ามันคือผลนะครับผมจากความเป็นจักรวรรดินิยมในการขยายอำนาจของเหล่าจักรวรรดิต่างๆในยุโรปโดยที่อเมริกาเนี่ยนะครับผมที่มีประวัติศาสตร์เป็นอดีตอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับผมกับแนวคิดของการขยายอำนาจแบบจักรวรรดินิยมอยู่แล้วบวกกับตอนนั้นเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ของอเมริกาและประเทศที่เป็นจักรวรรดิต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมนีญี่ปุ่นก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เรียกได้ว่ามีความหวาดระแวงกับประเทศเหล่านั้นไม่น้อยเลยทีเดียวและอย่างที่เราบอกไปว่าศักยภาพทางการทหารของสหรัฐถ้าเทียบกับอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมอาจจะเรียกได้ว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันหรืออาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สองยังไม่ได้เริ่มต้นอังกฤษเนี่ยนะครับผมก็ฟื้นฟูจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาแล้วก็มีกองทัพที่แข็งแกร่งไม่แพ้ชาติใด บวกกับอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อเมริกาเนี่ยนะครับผมมีความหวาดระแวงกับอังกฤษก็คือเครือจักรภพภายใต้จักรวรรดิอังกฤษเนี่ยมีประเทศหนึ่งนะครับผมที่อยู่ติดชายแดนสหรัฐอเมริกาทางตอนเหนือเลย นั่นก็คือแคนาดา ซึ่งแคนาดาเนี่ยนะครับผมเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ และมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ ต่อทั้งอังกฤษและทั้งสหรัฐเอง ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แย่ต่อกันนะครับผมไม่ได้มองกันและกันเป็นภัยคุกคาม แต่อเมริกาเนี่ยก็คิดว่าเราควรจะวางแผนไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยอังกฤษเนี่ยกลับมารุกรานสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งด้วยความที่จะต้องการขยายลัทธิจักรวรรดินิยมเนี่ยอเมริกาก็จะเตรียมพร้อมหากต้องสู้นั่นเอง เพราะขอเสริมหน่อยนะว่ายุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เขาเรียกกันว่า shifting alliance เกิดการเปลี่ยนฝ่ายกันไปกันมาในบรรดาประเทศต่างๆ มันจึงเหมือนไม่มีหลักประกันอะไรนะครับผมว่าอนาคตเนี่ยประเทศที่เราจับมือด้วยเคยรบด้วยกันมาเนี่ยจะมาสู้กับเราทีหลัง ซึ่งอาจจะเกิดจากทั้งการเมืองภายในและภายนอกยกตัวอย่างเช่นอิตาลีที่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมก็สู้ในฝ่ายของอังกฤษ แต่ก็เปลี่ยนฝ่ายในสงครามโลกครั้งที่สองด้วยเหตุดังกล่าวนี้เนี่ยกระทรวงสงครามของสหรัฐอเมริกาเลยได้ทำการร่างสิ่งที่เรียกว่า Color Coded War Plans หรือแผนการรบสีนั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นแผนการรบสี เพราะนอกจากแผนที่เอาไว้รับมือกับอังกฤษเนี่ย มันยังมีแผนที่เอาไว้รับมือกับประเทศอื่นๆด้วย โดยที่เขาจะใช้รหัสลับของประเทศต่างๆ ตามสีนั่นเอง อังกฤษเนี่ยนะครับผมได้สีแดงไป แผนของการรบอังกฤษเนี่ยเลยมีชื่อว่า War Plan Red นั่นเอง การที่อเมริกาจะก้าวมาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจใหม่ของโลกเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ War Plan Red เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเป้าหมายหลักของแผนการรบนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการป้องกันสหรัฐจากการรุกรานของจักรวรรดิอังกฤษด้วย preemptive strike หรือการชิงลงมือโจมตีก่อนนั่นเอง ซึ่งที่บอกว่าชิงลงมือโจมตีก่อนเนี่ยไม่ใช่สหรัฐเนี่ยจะนำกองเรือนะครับผมไปปะทะกับอังกฤษในทะเลแอตแลนติกเหนือและยกพลขึ้นบกบนเกาะอังกฤษนะไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นการที่สหรัฐเนี่ยจะทำการบุกประเทศเพื่อนบ้านของตัวเองที่อยู่ในเครือจักรภพที่สำคัญต่ออังกฤษมากๆอย่างประเทศแคนาดา เพราะอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าแคนาดาเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับอังกฤษมากๆถ้าหากอังกฤษเนี่ยต้องการจะรุกรานสหรัฐอเมริกา เพราะอังกฤษเนี่ยจะใช้แคนาดาเนี่ยนะครับผมเป็นประตูในการส่งกำลังทหารราบรุกรานสหรัฐจากทางเหนือ เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดพวกเขาต้องทำสงครามกับอังกฤษจริงๆเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดเลยคือการกำราบแคนาดาให้อยู่หมัดซะก่อน เพราะในยุคโบราณเนี่ยนะครับการส่งกำลังทางอากาศเนี่ยมันไม่เหมือนยุคปัจจุบันถูกไหมที่ถ้าเกิดสหรัฐจะรุกรานประเทศไหนประเทศหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้นะครับผมในเวลาเพียง สอง วันเท่านั้น แต่ในยุค interwar เนี่ยมันคือการที่ทหารเนี่ยต้องขึ้นเรือและนั่งเรือข้ามมหาสมุทรนะครับผมเพื่อไปยกพลขึ้นบก ซึ่งการจะใช้วิธีนี้เนี่ยนะครับผมมันต้องเสียทั้งเวลา เสียทรัพยากรจำนวนมหาศาลและนั่นเนี่ยแปลว่าต้องคุมน่านน้ำให้ปลอดภัยก่อนด้วยกองเรือของอังกฤษถ้าเจอกับกองเรือสหรัฐตอนนั้นเนี่ยนะครับอ่ะสหรัฐเองเนี่ยอาจจะเป็นรองอยู่แต่ถ้าต้องรบกันจริงๆเนี่ยถ้ามีแค่อังกฤษเนี่ยนะครับผมก็ไม่เพียงพอต่อการนำทัพยกพลขึ้นบกขึ้นสหรัฐอย่างแน่นอนแคนาดาเนี่ยเลยเป็นทางเลือกเดียวโดยการใช้ท่าเรือต่างๆเนี่ยนะครับผมเป็นจุดระดมพลจุดส่งกำลังมาจากประเทศต่างๆในเครือจักรภพทั่วโลกเพราะฉะนั้นการเปิดฉากโจมตีก่อนเนี่ยนะครับผมเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในแผนการรบนี้พื้นที่ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นบริเวณหัวเมืองหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆยกตัวอย่างเช่นโนวาสโกเชียควิเบกออนตาริโอวินิเพกแวนคูเวอร์และวิกตอเรียโดยที่แผนการรบเนี่ยนะครับผมจะถูกแบ่งเป็นสี่ปฏิบัติการหลักๆนั่นก็คือ หนึ่ง ปฏิบัติการทางทะเลที่เป็นแผนต่อสู้กับราชนาวีอังกฤษปกป้องเส้นทางการค้าทางทะเลของสหรัฐและการปิดล้อมท่าเรือ สอง ปฏิบัติการทางอากาศส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมจะเป็นแผนในการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายสำคัญที่อยู่ในแคนาดาเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการที่สามนั่นก็คือการใช้กำลังทางบกบุกยึดเป้าหมายสำคัญที่เราได้พูดถึงไปและป้องกันชายแดนไม่ให้ทัพของแคนาดาเนี่ยนะครับผมบุกเข้ามาได้สี่เนี่ยนะครับผมจะเป็นปฏิบัติการทางเศรษฐกิจก็คือจะใช้อำนาจทางการผลิตนะครับผมและอำนาจทางเศรษฐกิจรวมไปถึงการปิดล้อมท่าเรือของอังกฤษเนี่ยนะครับผมบีบให้อังกฤษเนี่ยยอมแพ้ซึ่งทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยต่อนะว่าแล้วเอาคำนะครับผมของแผนการนี้เนี่ยคืออะไรอเมริกาต้องการอะไรจากแผนนี้ต้องการให้อังกฤษเนี่ยนะครับผมยอมจำนนอย่างเดียวหรือต้องการจะยึดพื้นที่บางส่วนหรือพื้นที่ทั้งหมดของแคนาดาหรือให้แคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่มีเอกราชอันนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ฟันธงนะครับผมว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงเพราะแผนนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกคว่ำไปในช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเพราะในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมได้มีภัยคุกคามที่เป็นรูปธรรมขึ้นมามากกว่าอย่างเช่นลัทธิคอมมิวนิสต์และฟาสซิสต์นะครับและยิ่งพอสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเนี่ยอเมริกาก็ไปให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่กับอังกฤษและชาติพันธมิตรทำให้แผนนี้เนี่ยนะครับผมถูกขยำทิ้งไปแต่ก็ถูกเก็บมาเป็นความลับจนกระทั่งมันถูกเปิดเผยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็เคยเตรียมจะรับมือกับอังกฤษเหมือนกันซึ่งลองคิดภาพตามนะว่าถ้าสมมุติไม่มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยไม่แน่นะครับผมคู่ของสงครามเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอเมริกาเนี่ยนะครับผมอาจจะใช้อำนาจทางการผลิตเนี่ยกลายมาเป็นมหาอำนาจใหม่และทำให้ประเทศในยุโรปเนี่ยต้องจับมือกันเพื่อคานอำนาจกับอเมริกาเราอาจจะได้เห็นอังกฤษเนี่ยจับมือกับเยอรมันในการต่อสู้กับอเมริกาก็เป็นได้ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยทุกคนคิดว่าผลของเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขอเนี่ยลาไปเพียงเท่านี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอเนี่ยลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ